มันมีกุ้งเนี่ยก็ต้องมีกุ้งน้อยตัว ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมมื้อนี้ออกมาหว่านแหนะพี่น้อง แหกันอยู่นี่ล่ะบ่ทันไปหว่านดอก เดี๋ยวพามายามไส้กุ้งเอาไส้กุ้งมาใส่ไว้หลังนึงครับผมเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ผมเอาเกล็ดขนมปังมาอ้อยหูสึกว่ามันคือมีกุ้งก็เลยว่าเอามาทดสอบเบิ่งก่อนแต่ว่าปลาน่ะหลายปวดปลาขาวปลาซิวพี่น้องหลายหลายสิมาดักจากมือพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมก็เลยเอา ใส่กุ้งมาลองดักไปเบิ่งใส่เหยื่อไอ หัวหาปลาดุกเดี๋ยวมาลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ มาใส่เสียงเสียงกันนี่หมู่บ้านนี่ อุ้ยคือลมแท้ ปิดปิดไว้มันสิมีหยังเข้าบ่แล้วหามันเข้าพี่น้องนะสิเอาให้เบิ่งครับผมแต่ว่ามีปลา ตายตัวนึงเอา อุ้ยพี่น้อง อุ้ย มีครับผม กุ้งเต็มเลย เฮ้ยพี่น้อง กุ้งครับผม กุ้งเขากุ้งเขากุ้งเขา เฮ้ย หลังเดียวพี่น้อง อุ้ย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 มันมีกุ้งตัวนี่ เมื่อไหร่มาดักจักเทือพี่น้อง เฉพาะว่าเขาว่าเขาสังเกตเห็น ปอดคือหลายแท้ อ๋ออันยะเลยพี่น้อง หัวหาจนเบิดวะมี อันยะเลยบัดนี้ กุ้งพี่น้อง กุ้งปลาซิวปลาน้อยมันเข้าไปอยู่ครับผม โอ้ คือหลายแท้ โอ้ พี่น้อง กุ้งตัวงามๆเลยครับ นี่ไหม อุ้ย มีกุ้งครับผม อืม เดี๋ยวไปเทเบิ่งที่บ้านครับผมบัดนี้ หมานหมาน มี เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังเดี๋ยวอันยาเลยพี่น้อง โอ้ย กุ้งเต้นกุ้งเต้นพี่น้อง อันยาครับผม มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวตอนเฮามาเทกุ้งดักกุ้งไว้หลังนึงครับผมอันนี้ก็ถึกแหดอกเบิ่งกุ้งฝอยเฮา อู้เขาคักเขาเนี่ยเถอะวะ ลองเบิ่งวันมีบ่พี่น้องมันมีกุ้งเนี่ยก็ต้องมีกุ้งน้อยตัว สมมุติว่ามีพวกนี้ดอกอื้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ลองใส่เล่นๆเบิ่งครับผมว่ามันมีบ่อุ้ย บักอย่างจังเลยพี่น้อง นี่ว่ะ ปลานิดหน่อยปลาซิว อู้หลายเติบเลยนี่ อืม อู้อันยะวะ พี่น้อง ปาด สะอ่อนบ่ อือ หลังเดียวครับผม รู้เรื่อง กุ้งเฮ็ดกุ้งเต้นเด้เนาะพี่น้องเนาะ งามหลายกุ้งคือไปงามคักงามแน่แท้เข้าจังเลย <laughs> ใส่หลายหลังสิบ่เป็นโลพุ่นบ่พี่น้อง เนี่ยเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ตั้งใจว่าสิไปใส่นี่นั่นดอก นี่กุ้งหว่านแห กุ้งแม่น้ำ หม่องเดียวกันแหละครับผม โอ้คักคักคัก